ผมสอนคนนี้ไปแล้วคนนี้ก็ไปสอนคนนั้นคนนั้นก็ไปสอนคนนั้นความเจริญงอกงามในตัวมันก็เกิดขึ้นจากส่วนตัวและช่วยจรรโลงสังคมให้ได้รับทราบว่าการเล่นดนตรีนี้ดีนะทำให้จิตใจเรากระชุ่มกระชวยมีความสุขเป็นผู้ให้อะและผู้ฟังก็มีความสุขอินไปด้วยมีความสุขด้วยกันแชร์ด้วยกัน
จากความชื่นชอบและความหลงไหลในท่วงทำนองของเสียงไวโอลิน เป็นแรงผลักดันให้ร้อยเอกประดิษฐ์ เขียวภักดี ชายชาติทหารที่เคยถูกส่งไปรับราชการที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้มีความตั้งมั่นและทุ่มเทกับการเรียนรู้และฝึกฝนการเล่นไวโอลิน จนเชี่ยวชาญด้วยตนเองเรื่อยมา จนได้รับฉายามิสเตอร์ไวโอลิน
ทั้งหมดสำหรับส่วนตัวคุณลุงนะดนตรีอะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดที่ลุงเห็นนี่รู้เล่นเป็นเนี่ยเยอะแยะแต่มาชอบไวโอลินตั้งแต่อายุเด็กๆเนี่ยแล้วมันฟังที่ไหนแล้วมันก็มันมีความสดชื่นสดชื่นมากจากกลุ่มมาเล่นพอจับเล่นปั๊บเนี่ยไอความไมเกรนเนี่ยมันจะหายไปทิ้งไปเลยแล้วก็จะไปไหนก็ต้องเอาไปด้วยนะ เนี่ยคุณลุงไปอเมริกาผมยังกับลุงเอาไปด้วยนะคุณลุงเล่นคนเดียวอ่ะ27 ชาติมันเรียกคุณลุงมิสเตอร์ไวโอลินน่ะออกจากทำเนียบขาวคนสุดท้ายเลยนะ
เสียงอันไพเราะของไวโอลินกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตหลังการปลดเกษียณของคุณลุงประเสริฐ เขามักมีใบหน้าที่อิ่มไปด้วยความสุขทุกๆครั้งที่ได้สีไวโอลินคู่กาย และเสน่ห์ของเสียงไวโอลินก็คือ สิ่งที่คุณลุงต้องการถ่ายทอดให้กับผู้อื่นได้รับรู้ จนเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดสอนไวโอลินให้กับเยาวชนและผู้ที่สนใจได้มาเรียนรู้และสัมผัสกับเสน่ห์ของเสียงไวโอลินโดยไม่คิดค่าเรียนแต่อย่างใด
ดูฟังนะลูกนะนี่สายหนึ่งสายสองสายสามสายสี่อาไมกำไม่ถูกแล้วกำไม่ถูกแล้วดูไปดูคุณตาดูคุณตา จับอย่างนี้ดูทุกคนทำอย่างนี้ทำอย่างนี้งออย่างนี้ สอนเบสิกขั้นต้นให้เขาเล่นเป็นน่ะแล้วเขาก็ไปต่อยอดอ่ะ ปากต่อปากบอกคุณลุงเนี่ยสอนไม่เอาตังค์หรอกคือเราอยากจะเป็นผู้ให้อยู่แล้ว เอาวางตรงนี้ คันชักจับอย่างนี้เอามืออย่างนี้จับอย่างนี้นะคันชักอย่างนี้นะน่ารักนะ6 ขวบ 5 ขวบเล่นกันนะบางคนไปเปิดหมวกนะได้สตางค์เยอะมีคนนึงเก็บได้เป็นหมื่นแล้ว เราดีใจนะคล้ายๆว่าเราเห็นความเจริญงอกงามของเด็กที่มีการ กระเสือกกระสนดิ้นรนให้ตัวเองไปสู่ความสำเร็จ อันนี้ถือว่าน่าชื่นชม และตัวเราก็ภูมิใจว่าชื่นชม จุดนี้มันเป็นสิ่งที่มันทางใจนะทางอารมณ์ เราดีใจ
<laughs> นับเป็นเวลาเกือบ 20 ปีแล้ว ที่มีลูกศิษย์แวะเวียนมาศึกษาเรียนรู้จากสิ่งที่คุณลุงประเสริฐหลงไหลและทุ่มเทมาตลอดทั้งชีวิต จากความสุขอันเล็กน้อยส่วนตัว กลับกลายมาเป็นการแบ่งปันอันยิ่งใหญ่ที่คุณลุงได้ส่งมอบให้กับผู้อื่นท่ามกลางสังคมที่การแบ่งปันนั้นกำลังจะหมดไป หนึ่งการกระทำสำคัญกว่า 1,000 คำสอน หนึ่งตัวอย่างที่มีชีวิต มีผลสัมฤทธิ์กว่า 100 อนุสาวรีย์ พระมหาวุฒิชัย ว.วชิระเมธี
ปลูกความรู้ ปลูกความดี ปลูกใจรักสิ่งแวดล้อม ทรู ปลูกปัญญา